สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะที่เรามีนัดกันว่าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งช่องน้องใหม่ในเครือ อาร์ เอส ค่ะ เปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะคะ แต่เรียกได้ว่าคุณภาพคับแก้วจริงๆ ที่เอาใจไวโจค่ะ กับ YAAK TV นะคะ ฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ช่องนี้จริงๆแล้วคำว่า YAAK TV เนี่ยมาจากตรงไหนกันเราไปรับฟังจากผู้บริหารของช่องนี้กันค่ะ
YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ สถานีใหม่ล่าสุดจาก อาร์ เอส กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะถ่ายทอดทุกไลฟ์สไตล์เพื่อตอบโจทย์ผู้ชมทั่วประเทศ หลากหลายโปรแกรมความบันเทิงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างคุณ ที่ช่อง YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะใหม่ล่าสุดจาก อาร์ เอส เริ่มหนึ่งสิงหาคมนี้ ชมฟรีผ่านทางจานดาวเทียมและเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ
ชื่อ YAAK เนี่ยมาจาก ถ้าเกิดทุกคนได้เคยเห็นเวลาอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ เวลาที่ออกอารมณ์แบบสุดๆอย่างเงี้ยเอ๊ะจะยักยักยักอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจับตรงเนี้ยมาว่าเราก็เป็นอะไรที่คือเน้นเรื่องอารมณ์เน้นเรื่องความแบบว่า สุดๆน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ชื่อเนี่ยมาเป็นชื่อของบริษัทแล้วก็ชื่อของช่องด้วย เหลืองดำเป็นสีสีสนุกอะค่ะสีสนุกแล้วก็เข้มข้นตาม character เราค่ะเราเน้นสนุกมาก นะคะถ้าเกิดแฟนๆ พี เอส ไอ เนี่ยกดไปช่องสิบสองปุ๊บนะคะจะสนุกมาก <laughs> เพราะฉะนั้นสีดำสีเหลืองเนี้ยค่ะสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีสนุกสีดำคือความเข้มข้นค่ะเพราะฉะนั้นYAAK จะใช้สีสองสีนี้เป็นสีหลักนะคะเพราะว่าคอนเทนต์เราเนี่ยเน้นเข้มข้นแล้วก็สนุกมาก YAAK TV นะคะ YAAK TV นี่จะเป็น ช่อง teen variety นะคะเป็นช่อง teen variety ที่เราเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ นะคะแล้วก็วัยรุ่นทั่วประเทศเลยแต่ว่า เด็กๆกลุ่มนี้จะต้องสนใจ รายการประเภทวาไรตี้แบบสุดๆเพราะว่าเนื่องจากของ อาร์ เอส เรานะคะถ้าเกิดกลุ่ม teen เนี่ยเรามีช่อง U Channel นะคะซึ่งเป็นช่องเพลงอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็เป็น YAAK ก็จะเป็นช่องที่สองนะคะซึ่งจะเปิดตัวเนี่ยเป็น teen variety เจาะกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นเหมือนกันนะคะแต่คอนเทนต์หลักของของช่องเนี้ย จะเน้นไปที่ตัวศิลปิน นะคะศิลปินของช่องซึ่งมีความสามารถที่แบบว่า หลากหลายยิ่ง คือมากกว่ารายการมากกว่าเพลง มากกว่าเพลงนะคะเราก็จะเอาเขามาต่อยอดทำออกแบบทำเป็นรายการวาไรตี้แบบสุดๆนะคะให้เด็กๆทั่วประเทศได้ชม นะคะเพราะนั้นช่อง YAAK TV ก็จะเป็นช่อง teen variety เจาะกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นโดยเฉพาะเลย
ต่อไปนี้วัยรุ่นไทยจะไม่โดนเซ็นเซอร์ ที่เดียวที่จะให้คุณได้ดูทุกอย่างที่อยากดูได้เป็นทุกอย่างที่อยากเป็น เทรนด์แฟชั่นดนตรีโซเชียลเน็ตเวิร์ก เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ gadget ปาร์ตี้ friend ไอดอลช้อปปิ้งที่นี่เราไม่ให้ใครเซ็นเซอร์คุณ ช่อง YAAK Unsensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
YAAK เนี่ย เพิ่งเปิดตัวไปวันที่หนึ่งสิงหานะคะกระแสตอบตอบรับนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับชมแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเราคิดว่าทุกคน happy กับกับช่องนะคะทุกคนที่มีโอกาสได้ชมเนี่ยจะต้องชอบเพราะว่าเพราะว่าช่อง YAAK เนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของคอนเทนต์นะคะแล้วก็ look งานที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครที่ได้รับชมเนี่ยก็จะได้ก็จะแบบว่า ชอบอะค่ะส่วนใหญ่ก็กระแสตอบรับดีมากๆค่ะ
อยากเห็นศิลปินออกมาโชว์อะไรใหม่ๆสดๆอัปเดตกัน
อยากเห็นศิลปินตอนเพิ่งตื่น
อยากให้จัดกิจกรรม meeting แบบส่วนตัวกับเคฟางแก้วค่ะพี่ๆทีทวนแบบทำอะไรแบบชิลๆอะค่ะ
อยากเห็นเพื่อนๆมาแสดงความสามารถนะคะ
มีการโชว์ของแบบกลุ่มเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็นเทรนด์แฟชั่นศิลปินทีวีค่ะอยากรู้ว่าจะแรงแค่ไหน
street fashion เก๋ๆก็อยากให้มีมิวสิกวิดีโอเก๋ๆเปิดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
พวก เอ็ม วี ใหม่ๆมีการอัปเดต เอ็ม วี อย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำร้านอาหารที่น่ารักน่ารักอะค่ะ
ที่กินที่เที่ยวไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นนะครับ
เป็นแบบว่าแฟชั่นของศิลปินแต่ละคนอะไรนะครับ
กระแสที่กำลังฮิตๆตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็อยากเห็นตัวเองอะได้ปะล่ะ
เทรนด์ใหม่ๆแล้วก็ความสนุกสนานเกี่ยวกับแบบวัยรุ่น
ก็อยากให้มีปาร์ตี้แบบรวมคนกันสนุกสนุกใน YAAK TV ค่ะ YAAK TV
ฟรีทีวี
Uncensor สำหรับคนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย้
ช่อง YAAK Unsensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือที่ช่อง YAAK เนี่ยค่ะถ้าถ้าทุกท่านได้จะได้เห็นเนี่ยจะเห็น social screen คือหน้าจอ YAAK เนี่ยจะไม่เหมือนช่องอื่น เพราะว่าเราดึงเอาตัวเลข ของ Facebook Twitter ของกลุ่มผู้ชมทั่วประเทศที่ลิงก์เข้ามาเนี่ยขึ้นโชว์สดๆเลยนะคะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับ social network มากๆนะคะเด็กๆเนี่ย นาทีนี้สามารถดูโทรทัศน์ได้ทั้งจอทีวีนะคะจอคอมนะคะบางทีดูปุ๊บนะคะส่งมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ที่ช่องเราเนี่ยพอเราให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ยเด็กๆก็จะเข้ามามีส่วนร่วมกับช่องค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าคงจะพยายามทำกิจกรรมนะคะให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมกับ YAAK สตูนะคะทุกท่านได้เคยมาแวะชม YAAK สตูจะเห็นว่าอย่างข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะเราจะจัดที่นั่งไว้รองรับกลุ่มเป้าหมายเราเลย คือสามารถเข้ามาชมการถ่ายทำได้เข้ามาดูเข้ามาดูศิลปินที่มาร่วมรายการกับช่อง YAAK ได้นะคะอันนี้คือที่เราออกแบบไว้รองรับกลุ่มเด็กๆที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับช่อง
เข้าไปนั่งเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้พี่ๆทีทวันร้องแบบอะคูสติกบ้าง
ก็อยากจะเข้าไปช่วยพี่ๆศิลปินตีกลองค่ะ เพราะว่าตีกลองเป็น
ก็อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับศิลปิน อยากจะรู้จักเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนยังไง
เต้นฮูลาฮูปตรงแบบขาเดียวกระต่ายขาเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เข้าไปใน YAAK TV หนูจะโชว์เคล็ดลับการเรียนให้ได้เกรดสี่ ชวนเพื่อนๆเข้าไปป่วนสตูดิโอให้พังไปเลยค่ะ อยากเห็น วัยรุ่นถ่ายคลิปวิดีโอกันทั่วประเทศเลยค่ะ แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะเป็นศิลปินนะคะ ก็เต้นได้นะ
หนูอยากให้พวกพี่เปิดออดิชั่นอ่ะ แล้วหนูจะไปเป็นพิธีกรสมัครเป็นคนแรกเลยค่ะ ก็จะอยากไปร้องเพลงให้ระเบิดไปเลยค่ะ
ฟรีทีวี
Unsensor
สำหรับคนรุ่นใหม่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย้
ช่อง YAAK Unsensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เร็วๆนี้นะคะ YAAK TV เดี๋ยวจะทำโรดโชว์นะคะทั่วประเทศเลยค่ะนะคะก็จะพาทั้งศิลปินนะคะพา เอ็ม ซี ของเราซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นศิลปินอยู่แล้วเนี่ยนะคะออกไปพบกับกลุ่มผู้ชมนะคะ จริงๆเราตั้งเป้าว่าแบบว่าเราอยากจะให้ครอบคลุมทุกภาคทุกจังหวัดเลยจริงๆเราอยากไปให้ครบคือ feedback จาก กลุ่มผู้ชมตามภาคต่างๆเนี้ยค่ะมีเข้ามาค่อนข้างมากนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารอการไปเยี่ยม ของ YAAK TV ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนะคะโดยเฉพาะ พี เอส ไอ ทั่วประเทศด้วยดีไหมคะ <laughs> แล้วก็พี่ช่างพี่ช่างด้วยใช่ไหมคะ <laughs> YAAK จะต้องทำโรดโชว์ไปแน่นอนค่ะ
YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ สถานีใหม่ล่าสุดจาก อาร์ เอส กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะถ่ายทอดทุกไลฟ์สไตล์เพื่อตอบโจทย์ผู้ชมทั่วประเทศ หลากหลายโปรแกรมความบันเทิงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างคุณ ที่ช่อง YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือเนื่องจากเราทำงานกับ ค่ายเพลงนะคะมาตลอดเรารู้เลยว่าเบื้องหลังอะค่ะเบื้องหลังการทำงานนะเบื้องหลังของศิลปินจริงๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ย คือนอกจากผลงานที่ออกไปเนี่ย ยังมีแบบว่าอีกหลายมุมมากเลยที่เขาแบบที่ที่เราคิดว่าเด็กๆทั่วประเทศเนี่ยผู้ชมทั่วประเทศอยากดูนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากลำบากความทุ่มเทคือนิสัยจริงๆของเขาอย่างเงี้ยนิสัยที่น่ารักจริงๆของเขาอย่างเงี้ยนั่นเป็นสิ่งที่แบบว่า เป็นสิ่งที่แบบผู้ชมทั่วประเทศเนี่ยยังยัง ยังไม่เคยได้ติดตามอะค่ะนะคะแต่ว่าที่ช่องเราเราเน้นแบบว่า Exclusive คือเอาให้ผู้ชมเข้ามาได้เห็นใกล้ศิลปินแบบว่าใกล้ใกล้กว่าเราเลยใช้คอนเซ็ปต์ว่า uncensor ไงคะไม่มีการเซ็นเซอร์นะคะคือหมายถึงอยากดูต้องได้ดู อยากอยากเป็นต้องได้เป็นอย่างกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นเราเนี่ย โอเคเรื่องศิลปินเนี่ยนะคะในการเปิดตัวนี่เราตอบโจทย์เรื่องศิลปินแล้วอย่างเต็มที่ Exclusive ที่สุดนะคะที่ช่องเราส่วนเรื่องของ การอยากแสดงออกของเด็กๆนะคะในเฟสสองเนี่ยเราจะเปิดรายการ The Casting on ที วี คือหมายถึงว่าต่อไปเด็กๆที่แบบว่าเขาอยากจะมีความสามารถอยากก้าวเข้ามาในวงการอะไรต่างๆนะคะช่องนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเส้นทางที่จะเข้ามาอย่างแบบว่าง่ายที่สุดนะคะที่แบบว่าสมมติมีความสามารถติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จับ แคสได้เลย
YAAK TV ค่ะ รู้จักที่มากันแล้วนะคะ แต่เรื่องราวของช่องนี้เข้มข้น ด้วยการเอาใจวัยโจจริงๆค่ะ มีหลายๆรายการนะคะที่น่าติดตามและน่าสนใจ และก็ช่องทางเรื่องของการติดต่อก็ไม่ต้องพูดถึงเต็มที่ทีเดียวค่ะสำหรับวัยรุ่นทุกพื้นที่นะคะที่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมนะคะหรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ YAAK TV ได้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังการทำงานของรายการต่างๆกันนะคะรวมถึงพูดคุยกับศิลปินที่มาเป็นพิธีกรในช่องนี้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงพักสักครู่ คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับช่องน้องใหม่ YAAK TV ค่ะ ฟรีทีวี uncensor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาใจคุณไวยโจสุดขีดจริง ๆ นะคะสำหรับรายการต่างๆ ที่เขาบอกว่าสนุกเข้มข้นเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ เราจะไปดูกันซิว่าเบื้องหลังการถ่ายทำรายการของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วจะสนุกแค่ไหน ศิลปินดาราที่มาเป็นพิธีกรในช่องนี้นะคะ จะมี character มีบุคลิกอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ไฮไลท์ของเรานะคะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามค่ะบ่ายสามนี่จะเป็นรายการโต๊ะข่าวน่ารักอะจะเน้นสื่อสารกับเด็กวัยรุ่นทั่วประเทศนะคะคือเด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ส่งคลิปมาค่ะ เขาจะเป็นกลุ่มที่แบบว่า ทำคลิปมากที่สุดเด็กๆทั่วประเทศตอนนี้จะส่งพวกคลิปต่างๆของเขาที่เขาทำเนี่ยมาที่รายการน่ารักอะนะคะน่ารักอะก็จะเป็นรายการโต๊ะข่าวเมาส์คลิปเด็ก feedback จากการส่งเด็กๆที่ส่งคลิปเข้ามาในรายการค่อนข้างเยอะมากๆคือตรงกลุ่มอะค่ะเพราะว่าเด็กพวกนี้คือถ่ายคลิปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรายการ ช่วงบ่ายสามน่ารักอ้าก็จะเป็นรายการที่เน้นเกี่ยวกับสื่อสารกับเด็กวัยรุ่น อย่างรุนแรงนะคะน่ารักอ้าบ่ายสาม
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
อยู่กับพวกเราสองคนนะครับ โด่ง YAAK TV นะครับ
ครับผมแล้วก็บิ๊ก YAAK TV ครับผม
ครับที่ช่อง YAAK TV ฟรีทีวี uncensor สำหรับคนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับผมติดตามเราสองคนได้นะฮะในรายการน่ารักอ่ะนะฮะเป็นรายการที่จะอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับของเพื่อนๆทุกทั่วจังหวัด
น่ารักอ่ะ ครับ อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะรวมไปถึงคลิปที่
ครับผม
worldwide นะฮะที่เพื่อนๆได้ไปดูมานะฮะตามที่ต่างๆนะครับถ้าดูแล้วถูกใจชอบใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นตลกหรือว่าดราม่านะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ เออคลิปสร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์อะไรครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆได้นะครับ เพราะว่าพี่โด่งกับพี่วิกครับ จะตั้งโต๊ะเมาส์คลิปกันแบบ worldwide นะฮะ แล้วก็น้องๆฮะเหมือนเป็นนักข่าวของพวกเราด้วย
นอกจากที่จะไปเจอคลิปแล้วส่งเข้ามาทำเองก็ยังได้นะครับเป็นคลิปที่ตัวเองถ่ายเองก็ได้นะครับจะไปถ่ายเพื่อนถ่ายพี่ถ่ายพ่อแม่ถ่ายพี่น้องรวมไปถึงนะครับ
ครับ อ่า ครับผม <laughs> ครับ
บางทีนะครับใครที่อยู่อีสานไปถ่ายแหนมมาให้เราดูเราก็เอา on air ครับผม
เราออกออกอากาศด้วยเหรอครับแหน
ออกอากาศครับผม
นะฮะอย่างนี้ครับส่งกันเข้ามาได้นะวิธีการส่งก็แสนง่ายมากนะครับก็เอาคลิปของน้องๆครับไปลงใน
นะฮะ ครับ
ยูทูบ ดอท คอม นะครับแล้วก็ลิงก์คลิปมาครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช YAAK TV นะครับแค่นี้ครับ
แล้วเราจะได้มาเมาส์กันนะฮะว่าน้องนะครับไปเจออะไรมาบ้างหรือว่ามีคลิปอะไรกันบ้างนะครับก็รีบๆส่งเข้ามาเยอะเพราะว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในรายการนะครับก็จะได้มีการติดต่อสื่อสารนะฮะระหว่างทีมงานพิธีกรรวมไปถึงคนทางบ้านด้วยครับ
อืม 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 ถูกต้องนะฮะส่งเข้ามาเยอะครับแล้วใครจะพูดคุยกันสดๆนะครับก็บ่ายสามถึงสี่โมงฮะสดจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนครับกับรายการน่ารักกันนะครับเจอกันแน่นอนครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โด่ง YAAK TV นะฮะแล้วก็กับเราสองคนครับที่ YAAK TV ฟรีทีวี uncensor สำหรับคนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
วันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเฮฮาน่ารักอ่ะ เย้ ว้าวเย้ มากันอีกแล้วครับกับ YAAK TV ฟรีทีวี uncensor นะฮะสำหรับคนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สถานีใหม่ของ อาร์ เอส ว้า
ถูกต้องนะฮะ
สี่โมงเย็นคือรายการศิลปินนะคะจันทร์ถึงศุกร์ห้าศิลปิน เป็นรายการ ที่เรานำศิลปินของ อาร์ เอส นะคะในเฟสหนึ่งนี้เราใช้ห้าศิลปินนะคะมาเปิดรายการของเขาเองเลยนะคะก็คือวันจันทร์จะเป็นซีควินนะคะวันอังคารจะเป็นซี นะคะวันพุธเป็นลูกี้บีบี วันพฤหัสเป็นเฟฟังแก้วนะคะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเป็นเคโอติก นะคะคือศิลปินพวกนี้ค่ะ เขาจะมาเปิดรายการของเขาคือหมายถึงเป็นไลฟ์สไตล์ของของเขาเลยคือไม่ใช่มาในฐานะพิธีกรรายการนะคะแต่เป็นรายการที่จะพาไปติดตามไลฟ์สไตล์ของศิลปินนะคะ แต่ละคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นรายการห้า ห้ารายการที่เราเปิดในช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยค่ะ จัดไว้สำหรับเด็กกลับมาปุ๊บนี่แบบคือตามเลยห้าศิลปินป๊อปที่แบบว่าดังที่สุดของเมืองไทย
สี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครั้งแรกที่ ห้า ศิลปิน pop star ของเมืองไทย มารวมตัวเพื่อเปิดตัว ห้า รายการโทรทัศน์ของพวกเขา วันจันทร์แฟนๆซีควินได้ร่าเริงอย่างเต็มอิ่มแน่นอน กับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของสี่หนุ่ม ที่ทุกมุมก็พร้อมให้คุณได้กรี๊ดกันสุดเสียง วันอังคารสุดหล่อสี่จะพาไปออกรับลมทะเลเท่ๆชิคๆให้สมกับเป็นทริปของสี่ วันพุธได้เวลาพาไปโลดโผนกับสามหนุ่มหน้าใส ลุกกี้บีบี กับกิจกรรมล้ำๆที่วัยรุ่นไทยไม่ควรพลาด วันพฤหัสพบกับการหนีเที่ยวของสามสาวสุดฮอตเฟย์ฟางแก้ว ที่จะพาเพื่อนๆไป relax ท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศชนิดไม่มีเอาเลยทีเดียว และวันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ สาวๆทั่วประเทศเตรียมพร้อมไปตามติดชีวิตของห้าหนุ่ม chaotic ชนิดไม่ให้คลาดสายตา
ไฮไลท์คือ ห้าโมงเย็น วันห้าโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะคะปาปายักซี่รายการนี้จะเป็น เรานำสี่พิธีกรค่ะทั้งหล่อทั้งสนุก แล้วก็ฮามากๆนะคะก็คือ ปั้นจันนะคะโยชิ แล้วก็พิษแล้วก็กราฟวงแบ็ควานิลา สี่คนนี้นะคะเขาจะมานั่ง เป็นเหมือนแบบโต๊ะข่าวเมาเพื่อนศิลปินอะนะคะแบบยกค่ายคือหมายถึงเขารู้จริงรู้ลึกนะคะเพราะฉะนั้นรายการนี้จะเป็นรายการไฮไลท์ที่จะมาที่เด็กๆนะคะคือเราเปิดตัวไปเนี่ยอาทิตย์เดียวนะคะ รายการนี้ดังที่สุดในช่องยาก็อยากให้ แฟนๆชาว พี เอส ไอ ต้องติดตามนะคะเบอร์สิบสอง ห้าโมงเย็นเนี่ยปาปายา
ห้าโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทั่วประเทศเตรียมใจพบกับสี่หนุ่มแรง โยชิ พิษ ปั้นจันกราฟ ที่จะมารวมตัวกันเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดโต๊ะข่าวปะปะยักซี่ เพื่อตามติด follow เพื่อนๆศิลปิน อาร์ เอส แบบยกค่ายยิ่งกว่าซุปเปอร์เหมา ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไรทำไม ต้องรู้ให้ได้ เพราะนี่คือบริการใหม่ล่าสุดจากสี่หนุ่ม บริการเมายกค่ายไม่อั้นติดตามชมลีลาทำร้ายเพื่อนพ้องของพวกเขา แบบไม่มีการเซ็นเซอร์ได้เลยที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับ
พวกเราพิธีกรรายการ
บาบายักซี่ครับผม
เป็นรายการใหม่นะครับผมที่อยู่ในช่อง YAAK TV ครับผมก็ใครนะครับที่อยากจะดูปปายักซี่นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงถึงหกโมงครึ่งครับ
ครับผม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter นะครับใครที่ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กและอยากรู้เรื่องราวของศิลปิน อาร์ เอส นะครับ ดูรายการนี้เลยรับรองว่าคุณได้รู้ถึงแบบ uncensor แน่นอน
รับรองเนี่ยไม่มีรายการไหนสนุกฮาแล้วก็เจาะลึกเรื่องศิลปินได้เท่าพวกเราแล้วครับผม
ต้องครับ
ใช่ครับถ้าใครนะฮะศิลปินคนไหนที่มีประเด็นเนี่ยเราโฟนอินหาเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆครับผม
อืม เออ เออ สดสดร้อนๆนะผมเรียกว่าเคลียร์คิวศิลปินทุกคนเพื่อมา phone in กับรายการเราได้หมดพวกเราทำได้หมดเออ
ใช่แล้วครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีการแบบเหมือนกับว่าเชิญศิลปินมานั่ง talk กับพวกเราในสตูด้วย
ครับผม
ใช่ใครที่ติดจานดำ
นะครับ
พี เอส ไอ นะครับก็ช่องสิบสอง
ครับผม
นะครับ หรือว่า ดี ที วี จานเหลืองช่อง หนึ่งร้อยสิบหก นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
ห้าโมงถึงหกโมงครึ่งกับรายการ
พาพยาเซ
สุดท้ายนะคะไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือ Artist Uncensored ค่ะ ช่วงหนึ่งทุ่มตรง เพราะว่าเป็นครั้งแรกของครั้งแรกที่มีการอนุมัติให้ออกอากาศภาพการทำงานของศิลปิน อาร์ เอส หนึ่งทุ่มนะคะถึงสามทุ่มสองชั่วโมงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะถ่ายทอดสดด้วย นะคะไม่มีการเซ็นเซอร์ไม่มีการตัดต่อนะคะรายการนี้จะเป็นไฮไลท์ที่ ให้เด็กๆเนี่ยค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาคือสามารถร่วมคอมเมนต์นะร่วมเชียร์ร่วมโหวตศิลปิน ของ อาร์ เอส ทุกคนนะคะได้ทุกวันนะคะอันนี้เป็นไฮไลท์ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่เด็กๆอ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาสูงสุดนะคะของช่องนี้ ต้องติดตามนะคะหนึ่งทุ่มค่ะ
เชื่อเถอะ ชีวิตของป๊อปสตาร์ไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด ครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดภาพการทำงานของเหล่าศิลปินป๊อปสตาร์ระดับประเทศแบบไม่มีการเซ็นเซอร์ ทุกคลาสเขี้ยว เข้มข้นดุดันกว่าที่คุณคิด เปิดพื้นที่ให้ตามติดศิลปินคนโปรดแบบสุด exclusive ทั่วประเทศที่ช่อง YAAK TV ฟรีทีวี uncensored สำหรับคนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่คือเฟสหนึ่งของการเปิดตัวนะคะในเดือนตุลาเนี่ยเราก็จะเริ่มเพิ่มรายการนะคะแล้วก็จะมีศิลปินนะคะอีกหลายคนที่จะมาร่วมเปิดรายการนะคะยกตัวอย่างเช่นที่มาแน่นอนตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะเป็นน้องแนนนี่แนนนี่กะรีเบอรี่นะคะก็จะมาทำรายการกับเราก็คือคงจะเป็นเฟสต่อไป
หลากหลายโปรแกรมความบันเทิงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างคุณ ที่ช่อง YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensored ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็อยากให้ ทุกคนนะคะได้ติดตามช่อง YAAK TV นะคะ ถ้าช่อง พี เอส ไอ ก็คือเบอร์ สิบสอง เลขดีมาก คิดว่าถ้าทุกคนได้มีโอกาสดูก็คงจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เป็นเฟสแรกที่เราจะแบบว่าพยายามทำนำคอนเทนต์นะคะนำความสนุกนะคะถึงผู้ชม พี เอส ไอ ทั่วประเทศนะคะ ในเฟสต่อไปเนี่ย YAAK เองก็จะความสนุกจะเข้มข้นขึ้น ก็อยากให้ แฟนๆทั่วประเทศนะคะรีบติดตามนะคะเบอร์ สิบสอง ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับอีกหนึ่งช่องนะคะ YAAK TV ค่ะหนึ่งช่องคุณภาพในเครือ อาร์ เอส นะคะเอาใจคุณวัยโจสุดขีดเลยทีเดียวค่ะช่องนี้อยู่ในลำดับที่ สิบสอง นะคะสำหรับเครื่องรับรุ่น โอ ทู และ เอส เก้า ส่วนบ้านไหนที่มีเครื่องรับที่มีระบบ OA แล้วนะคะถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่ค่ะช่องนี้ก็จะไปอยู่ในเครื่องรับของคุณอยู่ในหน้าจอทีวีของคุณให้คุณได้ดูอย่างสนุกสนานกันทั้งครอบครัวค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะแต่วันศุกร์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องทีวีดาวเทียมช่องไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ